กับสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านบัสมองสุบอน บ่สิเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวก็กลับสบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อก็ซ่องแม่ขิงคำบ้านนาพี่น้อง หลังจากมาแต่เบิ่งมาลำเรื่องพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ มื้อนี้สิตกก้าพี่น้องให้บ่าวโค้งไทยนาเนาะพี่น้อง กับพ่อใบหม่อนเพิ่นซอย ให้นาบ่าวมาซอยพี่น้อง ไทยนาตกก้า จุ่มน้ำพี่น้องฝนบ่ตก จุ่มน้ำนองตกก้า ใครแต่ยังมีน้ำนองเฮาพี่น้อง น้องก็บ่ใหญ่ดอก ไทยนาตกก้าพี่น้อง พระสิพ่อที่หกตาน่ะ น้ำน้องน่ะ ตกหกตาพี่น้อง เพราะว่าปีนี้เห็ดหน้าเพิ่มพี่น้องเห็ดหน้าของป้าเนี่ยเพิ่นบ่เห็ดเนาะ เพิ่นป้าให้เขาเห็ดก็เลย หน้าติดกันนี่แหละ สิไว้บ่พี่น้องเอ้ย สองผัวเมียลูกน้อย เฮาแล้วก็บ่าวโค้งแหละสิได้ดำเองพี่น้อง จ้างก็จักสี ช่วงเฮาจ้างเนาะก็จักสิมีคนหรือบ่พี่น้อง จักสิมีคนหรือบ่ช่วงจ้างกะ หรือว่าจักสิมีเงินหรือบ่ <laughs> ช่วงจ้าง <laughs> หาเงินโฮมไว้พี่น้อง เพื่อยามดำนา ฮะ เมโมวีได้เฮ็ดบ่ เฮ็ดปวกก็ยังบ่หยุดบ่หย่อนพี่น้องโอ้ยอยากไปหาอีกดิ เดี๋ยวว่างๆก็สิได้ไปอีก ฮะ เฮ็ดยังเหียน เฮ็ดก่อวะ
แม่
ใช่
อยากไปหาเห็ด
อ่ะไปเฮ้ยสบายดีปะลุง
เย้ สวัสดีป่าลุง
โมวียังไป
เอาไปทำเด้อ
อ้าว
เล่โอ
เฮ็ดปวกบ่ได้บ่
้
เฮ็ดก่อน้ำงามมันอีหนุกวะแถวก็สั่งไพ่นะ
ไม่ตู้คือใส่เสื้อแบบนี้
อืม
บ่
นอนใช่นี่น่ะ
เดี๋ยวโกสั่งไทยยังไงโดนสิไปแม่ยังบ่ทันได้มา
แม่ตุ้งว่าใส่เสื้อแขนยาวบ่
เอาบ่ได้เปิดบ่ซะ
ฮ่าบ่มีเสื้อแขนยาว
ยินเด้
เฮ็ดซัมปีน่ะ ให้ปัวเอานะแทน
ให้ปัวเอาในหน้าลงสุดนะมันบานเขาไปเลย
เขาลงไปพี่ไปหาเฮ็ดไป
ระหว่างได้เนาะ
เทลูก ในก้อนไม้นี่
เหมือนสาดเนาะ
บ่มีไผเอา แทบไปหาจนแผ่นดินสิปีนเนาะ
คือวิ่งกับเจ้าในดอยกกแฮนนะข้าวแกงเลย
นี่ที่ไปใส่เฮ็ด
ให้ปวกน่ะ
ดอกกกย่างย่างเสือบุตรนะ
พวกนางนะ
ก้อนใหม่
อืม
หากว่าบทานขาวเด้ดอนอัน
อีเมซอน
บางนี่
เจ้าเสียพญา
พูนเฮงคำสิไปหาเห็ด ป้ายุ่งสิบ่นำจ้ะบ่ลูก
บ่ไปได้ไม่ต้องสิไปหาเห็ด บ่ไปบ่ไป จะหน่อยจังไปจะหน่อยจังไป
จังหน่อยจังไปจังหน่อยจังไป
มึงดูมึงดู
โห บ่าวคงเพิ่นไถนา เปลี่ยนกับหน้าเพิ่นพี่น้อง กุ้งซิ่วคือสิหลาย โห รุ่นนี้ต้องใส่อัน จูบน้ำพี่น้องเอ้ย จูบแล้วแหละพี่น้อง ได้ทั้งเมดได้หาตาพี่น้องบ่ได้ฮอดโฮกซ้ำบ่คงกำลังคาดหน้าอยู่ อีแม่มามาแล้วละว่านแล้วเด้อ ตะกร้านะว่านแล้ว ทั้งคาดทั้งไทยทั้งหวานพี่น้อง หาตา คือสิบ่พอดอกเนาะ อาจสิตกเพิ่มอีกพี่น้องรอให้ฝนตกก่อนแล้วก็สิตกใหม่ มันจังบ่ได้จูบน้ำเพราะว่า เสียค่าน้ำมันหลายน้ำมันกระแพงนะพี่น้อง แพงแพงน้ำมัน ปุ๋ยก็ขึ้นทบครึ่งพี่น้อง จากปีกานี่หกร้อยขึ้นมาพันสอง หกร้อยห้าสิบปีกานี่พี่น้องปีนี้นะพันสองปลาย ขึ้นมาทบครึ่งพี่น้องค่ะปุ๋ยค่าน้ำมันเนาะ ลูกเคยขาดแล้วไม่ถาหวาน ถ้าแม่หวานกะพี่น้อง หาตา
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องเอ้ยหวานกาแดดแดด
ห่อนแดด
ถือหน้าโต๊ะพี่น้อง แจกสิออกหรือบ่ออก
เพราะว่าสิบอกเนาะ โอ้ ถ้าแม่หวานจ้ะพี่น้อง มันดอนป่ะแม่มันเหิงไปเนาะ เหิงไปเลย
ถ้าแม่นั้น
มันดอนพี่น้องเอ้ย
เพราะแล้วอันคนที่เขาบอกว่า
ถ้าแม่วะ
กูก็เลิกกันว่า มันดอน ออกไปสำนักเอา
ออกอยู่ดอก มันพอยังมันเข่าแตกงอกแล้ว
มันดินทรายดิ มันสมัครไว้
เจ้าบวานตัวขาดแล้วก่อน ตัวนี้นะขาดแล้วน้ำหลัง
สบายดีป่ะลุง
โอ้น้องจีวร
ว่ามึงมาหาตากแดด
ตากแดดแล้วจีไปไปไปเอาห่ม
ผู้ไปอยู่หกม่วงไปไหม
ไปไหมไปไหม โอ้ย
ผ่านที่สี่อ่ะมันหมอ
หน้ามันแล้วล่ะค่ะเปิดแล้วนะบ่
เป่งออกแล้วบ่เป็นเขาเน่าแล้ว
เศร้าหน้าพี่น้องเอ้ย ฮอนหน้าหน้าก็ต้อง เฮานี่ก็ถือว่า เห็นน้ำล้างมืออยู่เพราะว่าบางคนเพิ่นก็ยาวเลยได้ สิ้นเดือนนี่บางคนก็ได้ดำเลยพี่น้อง ที่หกที่หาที่หกนี่กะ เพิ่นเอาไว้เพิ่นก็ได้ดำเลย ถ้าเรือแล้วสีดำมาได้แล้วอ่ะ บางคนก็ดำแล้วเลยพี่น้องหมู่บ้านใกล้กันนี่ ทางแคมคลองนะเพิ่นดำแล้วเลย เพิ่นดำตั้งแต่ เดือนออกใหม่ เขาเพิ่นนั่นจนเขียวแล้วพี่น้องเพิ่นว่า เราว่าเดือนนี่แหละเบิดเดือนนี่เราก็สีดำ แม่น แต่บุญทีนบางคนน่ะ แต่ช่วงเดือนสี่ผู้พี่น้องเอ้ย ช่วงเดือนสามเดือนสี่ ว้านำน้องเฮาเบิดเลยบ่นี่แม่ ฮะ ว้านำน้องเฮาเบิดเลยบ่ บ่มีปลาบ่ ได้ปลาอยู่
แม่ทำแม่มา
น้ำแห้งเลย
แม่ทำแม่มาสอนบ้างเลย
แม่ทำแม่สอนแล้วยังลูก
เอาปลา
ได้
บ่มี
ได้ปลาป่ะแม่
เขาเห็น
ปลาซิว
ปลาซิวปลาเอียงปลาอันนั้นปลาอันนี้
ฝนบ่ตกมานี่กล้าตายเบิดพี่น้อง บ่มีน้ำสิใส่กล้าละบัดนี้ จูบน้องจนแห้ง ผักเกษตรเท่าพี่น้อง กำลังป่ง แม่ขิงข้ามันเอามาปล่อยไว้ ที่แรกน้อยเดียวนะพี่น้องบัดนี้ออกลายเลย ผักเกษตร กำลังเริ่มป่งบดับเลยพี่น้องแต่อันนั้นตาย พอยามพ้นแหล่ขึ้นมาใหม่ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องยามน้ำมานี่เต็มหนองเกษตร เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่ขิงคำกะ สิเก็บภาพไว้เพียงสำนี้นะพี่น้องพบพอกันคลิปหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ขิงคำบ้านนาเด้อพี่น้อง ผิดพลาดคลิปใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้อง กราบสบายดีพี่น้อง